จังหวัดหนองคาย โครงการรวมพลังสร้างสุขภาพออกกำลังกายริมโขง เทศบาลเมืองหนองคายจัดโครงการรวมพลังสร้างสุขภาพ เพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชน มีพฤติกรรมการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง อาจจะนำไปสู่การพัฒนาและเกิดความยั่งยืนในการสร้างสุขภาพที่ดีของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย เมื่อช่วงเย็นวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 ณ ลานวัฒนธรรมริมแม่น้ำโขง หน้าวัดลำดวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นายอุรุยศ เอียสกุล นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรวมพลังสร้างสุขภาพ ที่สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองหนองคายจัดให้มีขึ้น นายสมบัติ บินตะคุ ปลัดเทศบาลเมืองหนองคาย กล่าวว่า ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในด้านต่างๆ ที่มีความทันสมัยสะดวกสบายมากขึ้น ทำให้วิถีชีวิตของคนในปัจจุบันเปลี่ยนไป ประชาชนมีกิจกรรมทางกายและการออกกำลังกายน้อยลง ส่งผลให้เกิดปัญหาโรคไม่ติดต่อ และเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศ โรคที่เป็นปัญหา 5 อันดับแรกในกลุ่มโรคไม่ติดต่อได้แก่ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคระบบกล้ามเนื้อ และโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด มีสาเหตุส่วนหนึ่งจากการมีกิจกรรมทางกาย และการออกกำลังกายไม่เพียงพอ รวมถึงการบริโภคอาหารไม่ถูกต้อง การมีสุขภาพดีเป็นองค์ประกอบสำคัญของคุณภาพชีวิต เป็นแหล่งประโยชน์อันสำคัญของการพัฒนาด้านสังคมและเศรษฐกิจ สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ตระหนักถึงการสร้างประชากรที่มีคุณภาพ จึงได้รณรงค์ส่งเสริมสุขภาพประชาชน ด้วยการสนับสนุนให้เกิดชมรมสร้างสุขภาพ ซึ่งเป็นแกนนำสำคัญที่ช่วยส่งเสริมให้ประชาชนมีพฤติกรรมการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง อันจะนำไปสู่การพัฒนาและเกิดความยั่งยืนในการสร้างสุขภาพที่ดีของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหนองคายต่อไป จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน